สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Model Builder นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่จะให้เราสร้างโมเดลนะครับ แล้วก็น่าจะได้ตังค์จากการสร้างโมเดลนั่นแหละ โอเค เริ่มได้ อะจืบเอ้ย ก่อนจะสร้างโมเดลเราขอสำรวจห้องก่อนได้ไหม โอเคนะครับ นี่ก็คือตู้โชว์ นี่ก็คือโต๊ะทำโมเดล นี่ก็คือบันได จบ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> มาครับ เริ่มเข้าโหมดฝึกสอนได้เฮ้ยเพิ่งเล่นเลยนะเนี่ยทุกคน เข้าใจแล้วครับ นี่กดเข้าไป โอ้ โมเดลฝึกสอนนี่คือโมเดลเครื่องบินกันเหรอเนี่ย อะจืบ <laughs> มาคุณผู้ชมครับ ถึงเราจะไม่มีตังค์ซื้อโมเดลเท่ๆในชีวิตจริง แต่เราก็สามารถซื้อเกมมาประกอบโมเดลเท่ๆได้เหมือนกัน Next page เปิดหน้าต่อไปแล้วก็ กดลบ โอเค มุมขวาล่าง อ่ะ โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ Click and move โอ้ นี่ไง อะจึ๊บ โอ้ เรียบร้อยแล้ว Click part Part นี้เรืองแสง ตัดโมเดลครับคุณผู้ชม อันนี้แน่ ไม่จำเป็นต้องใช้คีมตัด ใช้มีดอาร์ตไนท์ก็ตัดได้ โคตรโหดเลยไอ้คนนี้ แล้วก็ อันนี้อ่ะ เลื่อน โอเค ลูกกิ้ง ขึ้นลงซ้ายขวา คลิกขวา โอเค จิบจิบนะครับ การควบคุมพื้นฐาน ประกอบ แล้วใบนี้อยู่ไหนอ่ะ โอ้ อันนี้เหรอ เรียบเลย โอ้ แค่นี้ก็เหมือนประกอบเสร็จแล้วนะเนี่ย สุดยอด คัตเอาท์ คืออะไรวะ อ่ะ ช่างมัน กด next page ไปเลย อ๋อ นี่ไง อ๋อ ตัดโมเดลชิ้นนี้ อึ๊บ ป๊าบ นักทำโมเดลมือฉมังต้องรวดเร็วแล้วครับ แล้วก็มีความจำที่ดีว่าชิ้นส่วนไหนคือชิ้นส่วนไหน โอเค ลากใส่ ถ้าใส่ไม่ได้ คลิกขวาหัน อ๋อ แสดงว่าเราต้องดูด้านที่จะใส่ด้วยแต่นะเนี่ย โอเค โอเค มานี่คือปุ่มสอนนะครับ คลิกขวานี้รู้อยู่แล้ว แล้วก็ control แล้วก็ Q W E นี่อะไรก็ไม่รู้ shift โอ้โห ควบคุมเยอะเหลือเกิน ไหนขอลองดิ control โอ้ เอ้า อ๋อ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า ก็แค่คีย์ลัดนะครับ โอเค เริ่มได้ เจ้านี่มา แม่ ถ้าโมเดลในชีวิตจริงประกอบง่ายแบบนี้ก็ดีดิ <laughs> ไอ้จริงโมเดลในชีวิตจริงก็ประกอบไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ แต่แค่ถ้าตัดไม่ตรงมันก็อาจจะ ไม่เข้าล็อกหรือว่ากดไม่แน่นก็จะ ไม่แน่นก็พอ โอเค ปีก2อัน ขอตัดปีก เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ แล้วถ้าสมมุติเราตัดไม่ตรงอะ อ๋อ ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า <laughs> ปะโถ นึกว่าจะสร้างรอยขีดข่วนให้โมเดลได้ มา ติดปีกครับ เอ้ย สอนทำไมเนี่ย รู้แล้ว โอ้โห ข้ามไปเลย เอ้ย กดเมาส์กลางค้างเพื่อ pan object อ๋อ แบบนี้ โอ้โห ใช้แทน WASD สำหรับคนเล่นด้วยเมาส์ล้วนกันหรือนี่ อันนี้ เอาผิดอัน อึบ โอ้ สุดยอด หน้าต่อไป อ๋อ ถ้าเรายังไม่ประกอบจะเป็นเส้นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วจะเป็นเส้นสีเขียว โอเค ชิ้นไหน ชิ้นนี้เหรอ อ่ะจึ๊บ อันเนี้ย โอ้โห ชิ้นไหนวะ อ๋อ ชิ้นนี้ ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่รู้สึกมันจะส่องแสงสีเหลืองน้อยๆนะครับ ติด ด้านข้าง อ๋อ ไม่ใช่ ด้านล่าง นี่ไง <laughs> ทำไมเราไม่ซูมมาใกล้ๆวะ โอ้โห อันนี้ต่อไปก็เป็นใบพัดนะครับ ใบพัดอยู่นี่ นี่แน่ ซูมใกล้ๆแล้วกันจะได้ดูเท่ๆ แล้วก็ โอเค ต้องตัด อันนี้ จืดๆ โอ้โห ทีเดียวขาดเลยว่ะ มาให้หมอตรวจหน่อยสิ โอ้โห นี่ไง ติดเข้าไป เปลี่ยนหน้า เอ้ย จริงๆนี่เราตัดไว้ก่อนได้ไหม ผมว่าตัดได้นะ เราน่าจะตัดไว้ก่อนให้มันจบๆเลยเนาะ อันนี้ โอเค ฮะ ใส่ไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้เหรอ อะไรวะที่ยิงจรวดแน่นอนเลย คุณผู้ชมดูดิ แล้วก็ล้อ ซูมเข้ามา โอ้ย เครื่องบินกำลังจะชนนะอีก 5 4 3 2 1 เปี้ยง โอ้โห นี่คือภายในห้องเครื่องสินะครับเนี่ย มาปึ๊บ โอ้ อันสุดท้ายช่างง่ายดายเหลือเกิน นี่ติดฝากระโปรงเรียบร้อย Finish Project Finish Project Mode ใช่ไหม ใช่แล้วครับ โอ้โห ถ่ายรูปด้วย อ้าว ไม่ระบายสีหน่อยเหรอ ช่างมันแล้วกัน นี่เป็นโหมดฝึกสอนนะครับ เพราะงั้นมันก็คงให้ทำแบบพื้นๆ กดกลับ โอ้ เอาไปตั้งตู้โมเดล นี่เครื่องบินต้องอยู่ที่สูงๆนะครับ จะได้รู้ว่าบินได้ เอาไปเลย โอ้ จัดท่าได้ด้วยเหรอ โอ้โห เครื่องบินนี่อย่าวางตรงนะครับ ในชั้นวางโมเดลต้องวางแบบเฉียงๆ เหมือนกำลังจะออกรันเวย์ ประมาณนี้เลย นี่แน่ <laughs> โคตรขาว <laughs> เฮ้ยทำไมโมเดลสะอาดจังเลยครับ เฮ้ยรู้อะไรไหมผมอยากแบบอยากมีห้องแบบนี้มากเลยนะห้องทำงานแบบเนี้ยหมายถึงแบบพวกทำโมเดลอะไรเล่นอะถึงผมจะไม่เคยทำโมเดลก็เถอะ เคยประกอบกันพาอย่างเดียวอะแต่มันก็เท่ดีนะแล้วก็ถ้ามีโต๊ะแบบนี้ก็แบบเอ้ยรู้สึกดีว่ะอยากที่จะมานั่งสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง Dwarf Hammer เฮ้คนแคะค้อน อะไรนี่ตัวแค่นี้เองเออ โอ้โห คนแคะถือค้อนทอว่ะ โคตรเฟี้ยว เปิดหน้าต่อไป โอ้ให้ลงสีก่อนโอเค กดนี่เหรอ โมเดลเนี่ย ปึ๊บเฮ้ย อุ้ยลงสีแบบย่อมเยาวคุณผู้ชม โอเช โอ้ยแล้วก็ใช้ color อื่นระบายอีก อันนี้ระบายมือ โอ้โหลงสีแบบย่อมเยาวสุดๆไม่จำเป็นต้องรองพื้นด้วยซ้ำ มันรองทำไมพื้นสีขาวอยู่แล้ว <laughs> นี่แน่ นี่แน่นี่แน่next page กดชิปค้างแล้วก็สกอร์เมาส์เพื่อ ไม่เห็นต้องชิปค้างเลย <laughs> เรื่องแค่สกอร์เมาส์ก็ได้แล้วมาดูไอ้นี่ขี้โม้จริง โอ้ได้เวลาใช้ Airbrush แล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่คือการใช้ Airbrush สินะต้องหมุนเป็นวงกลมวงกลมโอเคโอเค Airbrush ใช้ระบายตรงส่วนกลาง นี่เริ่มจากขอบนะครับเหมือนกับการวาดรูประบายสีเมื่อสมัยประถม เรียบร้อย แล้วก็มือ ฮะมือเนี่ยนะ อ๋อน่าจะเล็บป่ะ โอ้โหมองยากดิเงี้ย อ้าวอะไรอะ ลงทีเดียวเสร็จเลยเหรอ อะไรวะ <laughs> อะไรของมันเนี่ย <laughs> โอเค กลับไปที่โต๊ะนี้มั้งใช่ป่ะ โอเคผมไปดูคลิปสอนเล่นมาครับผมก็เข้าใจอยู่นิดนึงนะ การเล่นโดยไม่รู้อะไรก็ไม่ใช่สไตล์ของผมอยู่แล้วนะ มาประกอบเข้าด้วยกัน เรียบร้อย finish ง่ายจริง โอ้โหโห ฉันคือคนแคะถือค้อน hammer เอาไปฟาดหัวใครก็ไม่รู้ มาเอาไปตั้งอีกแล้วนะครับคนแคะนี่เอาวางข้างเครื่องบินเลยไหมแบบว่ากำลังสร้างเครื่องบินอยู่ <laughs> แล้วมีเนื้อเรื่องได้เหรอเนี่ย อ้าว คือวางหลายอันในตู้เดียวไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ตู้เดียวสิ ในชั้นเดียวกัน โมเดลก็อันแค่นี้ <laughs> อันนี้อะ เฮ้ย โอ้ ตอนแรกนึกว่าตัวเล็ก ใหญ่กว่าเครื่องบินอย่างนั้นเนี่ย Use the computer มาครับ ขอเล่นเกมหน่อย Open mail อ๋อ เราไม่ได้ทำโมเดลเล่นอย่างเดียว แต่เราต้องทำให้คนอื่นด้วยสินะ เหมือนกับแบบพวก PC Builder ใช่ไหม ที่แบบจะมีแบบประกอบคอมให้ที ล้างไวรัสให้หน่อย อะไรแบบเนี้ย มา <laughs> อ่านไม่ออก เฮ้ย รถว่ะ Westland Drifter รถดริฟต์ตะวันตกนั่นเหรอเนี่ย โคตรเท่ ยังกับรถออกมาจาก Mad Max หรือว่ามันคือรถ Mad Max วะ ขอประกอบหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห รถแบบนี้นี่ ยุคแบบล่มสลายเหมือน Mad Max เลยนะ มา อ้าว ประกอบ <laughs> มันไม่ต้องถอดแผงด้วยซ้ำ อันนี้ โอ้ ต้องระบายสีก่อน โอเค มา มันก็สะดวกดีนะ สะดวกมากด้วย สะดวกเกินไป เกินห้ามใจสุดๆ <laughs> สะดวก สะดวกจริงๆ นี่เราต้องระบายสียันไอ้เจ้านี่เลยแล้วเนี่ย แล้วก็ระบายสี โอ้ สียาง เอาว่า สีเครื่องกับสียางไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับสีหม้อ สีม่า อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้ โอ้โห เฮ้ย โมเดลแนวตั้ง โอ้ กด1ได้ โอเค 1 อ้าว ทำไมมันเป็น 1 3 4 5 และ2หายไปไหนอะ <laughs> อะไรกันเนี่ย ทำสีลายข้างบนอีก โอ้โห ต้องใช้ airbrush เอ้ย ไม่ใช่ airbrush ว่ะ ใช้มีดนะครับ เอามาตัดสติกเกอร์ แปะใส่เท่ๆ โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บ นี่ มาเลย มาเลย เฮ้อรถคันนี้ต้องเท่ เท่ป่าวะ <laughs> อะไรกันเนี่ย มันดูติดยากสุดๆเลยคุณผู้ชม ติดแล้วมันเลยอ่ะ ดูดิ ทำไงมันไม่เลยวะ โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ แบบตรงไม่เป็นเวฟ โอเค อันนี้คือแบบเวฟนะครับ มันจะแบบฟุดฟุดฟัดฟัดด้วย นี่ไหลเป็นน้ำเลย แปะเปื้อนหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นแบบมือสมัครเล่น นี่แน่ นี่ อ้าว โอเคใช้ได้แล้ว โอ้โห มาสติกเกอร์นี้เลย นี่ โอ้ อะไรวะเนี่ย ทำสีหกเหรอ <laughs> นี่มันรถทำสีหกชัดๆ ต่อไปนะครับ ติดอะไรเนี่ย คำเหรอ แบบรถคันนี้สีเขียวปะ นี่เลย ตรงนี้นะครับ โอ้โห โคตรเท่ บึนบืนบึนบืนขับผ่าทะเลทรายแล้วก็ยิงปืนลูกโม่ใส่ศัตรูเปี้ยงเปี้ยงปังปัง โอ้โห เครื่องยนต์พี่ดอม มาแล้วครับ เครื่องยนต์พี่ดอม ติดตั้งเอ้ย โอ้ คนขับหลังรถนี่น่าจะเป็นพี่ดอมนะครับ หลังพวงมาลัย ราวตากผ้า <laughs> อันนี้ โอ้โห เขาเรียกว่าดัดฟัน โอ้ ติดถังน้ำมัน รถคันนี้ใช้ระบบถังน้ำมันแบบนี้เหรอ โอ้ โคตรโหดว่ะ ไม่รู้ว่ามันคือก๊าซนะ <laughs> ไม่ใช่ก๊าซดิ แก๊ส นี่ระบายเลย ต้องติดติ๊กเกอร์อีก เฮ้ย รถคันนี้ไม่ได้ใช้ระบบแก๊ส NGV LGB อะไรอย่างเดียวนะครับ ใช้ระบบแก๊สหุงต้มด้วย <laughs> เฮ้ย ดูดิสิ แก๊สหุงต้มคุณผู้ชม เอาไปทอดไข่นะครับ กลางแคมป์ เรียบร้อย โอเค เหลือประกอบกันอย่างเดียว มาประกอบแล้วจ้า ดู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  อ๋อหมดนี้ เฮ้ย finish ชูชูโปรเจกต์ โอ้โห ขับบนรถนี้มันช่างลำบากจริงๆเลยทุกคน ปิ้ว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  ฮะ เฮ้ย มีใครส่งเมลมาวะเนี่ย อ้าวต้องไปกดที่คอม เฮ้ย ใครมันส่งเมลมาว่า โอ้ คนกำลังทำงานไม่ว่างตอบนะครับทุกคน อะไรเนี่ย เฮ้ย ปึ๊บ ขอบคุณมากนะ จบแล้ว <laughs> อ่านได้แค่นี้แหละทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนไอ้โมเดลที่เราตอบเนี่ย ไม่ใช่ตอบสิ ไอ้โมเดลที่เราทำเนี่ยครับ มันจะเป็นของคนนี้นะ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย ฉันต้องการโมเดล R35 แทง โอ้ โมเดลรถถังเหรอ Original ปี 1940 นะครับ Military Color ไอ้ Military นี่คืออะไรเนี่ย สีหลายๆสีเหรอ สีรุ้งไหม นี่เขาจ้างเรามาทำสีนะครับ แล้วเราก็ฮุบโมเดลเป็นของตัวเองเลย <laughs> รับงาน <laughs> แต่ก่อนที่จะไอ้นี่ต้องเอาโมเดลไปส่งก่อน ไม่ใช่ส่งสิ เอาโมเดลมาตั้งโชว์ นี่เลย ต้องเฉียงเฉียง วางตรงๆมันจะตายนะครับทุกคน มาโมเดลนี้นะครับ ประกอบเป็นโมเดลสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้ แป๊บนึง <laughs> ต้อง Open the Shop ก่อนนะ แล้วก็ซื้อไดบัตรอันใหม่เหรอ เฮ้ย ไดบัตรนี่มันต่างกับแอร์บัตรเนาะ และไดบัตรคืออะไรวะ สีด้วยเหรอ ซื้อ AK <laughs> AK นี่ AK มันคืออะไรอ่ะ ยี่ห้อสีเหรอ อ๋อ มันขึ้นหน้านี้ก็ให้เราซื้อหน้านี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพราะมันคือ chocolate paint นะครับ อันนี้ซื้อ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ไปที่ workbench เหรอ อู้หูรถถังมาแล้วมาพร้อมกับขาชา ชาชิบหาย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้รูปแบบรถถังมาแล้วนะ เฮ้ย แทบไม่ต้องระบายสีเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบครับ ทำตามขั้นตอน รถถังเปล่าๆอันนี้ กับฝากระโปรง เอาไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> ลูกค้าจ้างประกอบ ติดติ๊กเกอร์เหรอ เฮ้ย อ๋อ ไอ้ dry brushing นี่คืออุปกรณ์ทำอะไรอะสร้างลายเหรอ ส่วนไหนวะเนี่ย ดูไม่ออกเลย อ๋อแย่แล้วทุกคน ดูไม่ออกไอ้นี่มันส่วนไหนของร่างกายวะ ส่วนหลังเหรอ โอ้ส่วนหลังจริงด้วย มา แกฉันทำ อะไร ผมกำลังทำอะไรวะ ไอเราก็ไม่ <laughs> รู้ว่า dry brush นี่มันเอาไปทำอะไรซะ <laughs> อย่างนี้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เฮ้ย หรือว่ามันคือแบบทำสีสนิมอะไรแบบนั้นเหรอ มันก็ดูสวยดีนะ ดูดิ เห็นป่ะ มาเรียบร้อยแล้วครับ คุณลูกค้า อาจจะเป็นการทำลายก็ได้นะเนี่ย เปลี่ยนหน้า ติดสติกเกอร์ โอ้โห ให้ทำอะไรวะ เฮ้ย อ้าว Finish Project Button เอา Finish เร็วแค่นี้เหรอ ปึ๊บ Finish ปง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 โอ้ ทหารโจมตีมัน โอ้ โจมตี เปี้ยงเปี้ยงปังปัง แบบนี้เหรอ <laughs> ลูกค้าคนนี้ดีจังเลย จ้างเราติดสติกเกอร์ ให้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ย 3 บาทหรือเปล่า เอ้ย พวกติดสติกเกอร์ให้ผมที อะไรแบบเนี้ยเหรอ <laughs> แกอยู่ที่ไหน อันนี้ อ้าว รับงานซะแล้ว เช็ค your email Nice to meet you Hello ผมอยาก ผมทำงานกับปู่มาหลายปีแล้ว หรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ผมก็แปลมั่วไปงั้นแหละ เอาเป็นแบบยินดีที่ได้รู้จัก โอเค มา เรามาจบคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อ โมเดลที่ทำให้ลูกค้าเราจะไม่สามารถเอามาตั้งโชว์ได้เหรอ โอ้เศร้าอ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะครับ แล้วก็บางทีเกมนี้เนี่ยผมอาจจะไป ปั๊มมานะครับ แล้วก็สร้างอีเมลเท่ๆ <laughs> อีเมลแล้วก็สร้างโมเดลเท่ๆให้ทุกคนเห็นนะ แบบว่าโมเดลพวกนี้มันธรรมดาเกินไป เราจะต้องสร้างโมเดลแบบกันดั้มขนาด1:1อะไรแบบเนี้ยโอ้โหโคตรเท่ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไปแล้วครับ จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็คอยดูแล้วกัน